สวัสดีครับผมกล้าทีเคนะครับก็มาพูดคุยเรื่องราววงการฟุตบอลกันนะครับวันนี้ผมมาทำงานครับมาที่ เอาพายฟุตบอลแคมป์นะครับตอนกลางวันเลยประมาณ บ่ายโมงบ่ายสองนะผมโชว์เลย ร้อนเหี้ยๆ นะครับท่านใดที่อยู่บริเวณภายนอกบ้านตอนนี้ก็ ระวัง ยู วี แบบผมนะครับผมแม้ผมจะนั่งในร่มแต่แม่งแผดเผามากผมก็ไม่ทันแล้วมาเลยทาส่งทาครีมอะไรก็ หน้าหมองกันไปนะครับแต่ก็วันนี้ก็มีฟุตบอลมาแข่งกันเยอะมากเลยครับจริงๆอยากพูดถึงบอลไทยด้วยแต่ก็ ด้วยความที่ ผมอัดคลิปประมาณบ่ายสองอาจจะ มีความล่าช้าเกิดขึ้นหรือว่าอาจจะไม่ทัน เดี๋ยวผมแถมให้ตอนช่วงท้ายแล้วกันครับเป็นการพูดถึงทีมที่คิดว่าน่าจะเป็นไปได้นะครับจะแถมให้นะฮะในในช่วงของ ของ ช่วงท้ายแล้วกันครับวันนี้บอลเยอะมากครับต้องบอกว่าแล้วมันเป็นบอลเยอะที่มี บิ๊กแมตช์ในหลายคู่ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น เกมในพรีเมียร์ลีกครับเกม เอฟ เอ คัพเกมบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับ แล้วก็รวมถึงเกมในเกาโชเซเรียอาครับแล้วก็ยังมีสเปนลาลิกาสเปนแล้วก็ลีกเอิงฝรั่งเศสด้วยครับในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับที่ แข่งขันกันวันนี้อาร์เซนอลเจอคริสตัลพาเลซนะครับก็ผมอยากจะบอกว่า เกมนี้เนี่ยของทั้งพาเลซแล้วก็อาร์เซนอลน่าสนใจคืออาร์เซนอลเนี่ยเล่นในบ้านนะครับในเกมลีกในปีนี้นะนับแค่เล่นในบ้านนะครับเล่นในเกมลีกปีนี้นับในบ้านนะคือพวกเขาเนี่ยเจอทีมจากลอนดอนด้วยกันนะครับลอนดอนเดอร์บี้เนี่ยแข่งมากี่ทีมถ้าเป็นเกมในบ้านเนี่ยส่วนใหญ่มักจะ โดนยิงในบ้านโอเคชนะหมดนะครับไม่แพ้เลยมีเสมอเกมหนึ่งแต่ส่วนใหญ่จะโดนยิงหมดไม่ต่ำกว่าหนึ่งประตูนะบางทีก็ชนะ สามหนึ่ง บ้างชนะ สองหนึ่ง มีเกมเสมอเบรนท์ฟอร์ด หนึ่งหนึ่ง อ่ะแต่คือทุกเกมในบ้านของอาร์เซนอลที่เจอทีมลอนดอนมักจะโดนยิงซึ่งเกมนี้ก็พาเลซครับก็ดูจากเกมที่ผ่านมาแล้วพาเลซเองก็มีของเหมือนกันเพราะว่าพาเลซเนี่ย อุด แมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่นะครับแต่ผมได้ยินว่ามีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในสโมสรอาจจะ มีบางอย่างเปลี่ยนแปลงแล้วก็อาจจะทำให้ทีมมันมี shape ที่ต่างจากเดิมนิดหน่อยแต่ภาพรวมผมว่าหลักๆเนาะก็จะมีไอ้เจ้าวีเฟซาฮาไอ้เบรชิเอเซ่ไมเคิลโอลิเซ่คงจะเป็นแบบเนี้ยเดาได้เพราะว่าไม่มีใครแทนได้จริงๆนะเอดูอาร์ก็ ไม่รู้เจ็บหรือเปล่าแอสซอนเอดูอาร์แล้วก็คนอื่นๆเนี่ยผมไม่ค่อยชัวร์แต่คิดว่า ส่วนใหญ่เวลาไม่ว่าโค้ชคนไหนเป็นโค้ชก็จะจัดสี่ตัวนี้ลงเสมอนะครับส่วนอาร์เซนอลครับเพิ่งตกรอบ ด้วยเงื้อมือของ Sporting Lisbon มานะครับก็ดูแล้วงานนี้ น่าจะเป็นปัญหาเลยกับสภาพจิตใจแต่ผมเชื่อว่าอาร์เซนอลจะมาโฟกัสในเกมลีกมากขึ้นนะครับนักเตะหลักๆก็กลับมาลงสนามเหมือนเดิมทั้ง ในรายของมาร์ติเนลลี่อะไรอย่างเงี้ยผมว่าลงหมดนะครับก็ผมว่าเกมนี้อาร์เซนอลชนะแหละผมคิดว่าจะไปไม่ถึงฝั่งฝันไม่ถึง ความน่าจะเป็นที่ออกมาผมว่าน่าจะเป็น หนึ่งศูนย์ มากกว่าหรือว่า สองหนึ่ง ที่เหมือนโดนยิงทุกทีอ่ะดูดีว่าปีนี้จะเก็บ clean sheet ในบ้านได้ไหมผมว่าไม่ได้ ดูแล้วรามสเดลที่หนึบมาตลอดเลยกับทีมอื่นๆจะมาไม่หนึบ กับทีมนี้นะครับโดนพาเลสยิงพาเลสที่ไม่ไม่ค่อยยิงใครเลยจะมายิงอาร์เซนอลนะครับส่วนอื่นๆครับก็มีเกม เอฟ เอ คัพนะครับเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจอฟูแล่มนะครับ ที่ผ่านมาฟูแล่มเจอแมนยูมา ยี่สิบกว่าครั้งแมนยูไม่เคยแพ้ฟูแล่มเลยฟูแล่มไม่เคยชนะในบ้านแมนยูได้เลยย้อนไปเนี่ยทั้งหมด ยี่สิบกว่าครั้งอ่ะเคยชนะครั้งเดียวอ่ะซึ่งมันเกิดมาขึ้นมานานมาแล้วครับแถมพักหลังหลังสุดเนี่ยแมนยูก็ผูกปีแพ้กับฟูแล่มเลยชนะตลอดมีปีหนึ่งที่เสมอกันอ่ะถ้าผมจำไม่ผิดคือปีที่แล้วเสมอกันแต่ที่เหลือเนี่ยเป็นเป็นแมนยูชนะหมดเลยครับแถมชนะขาดด้วยซ้ำผมว่าเกมนี้แมนยูน่าจะได้เปรียบนะครับแม้ว่าจะมีการ rotate ผู้เล่นบางส่วนอาจจะได้เห็น คนอื่นๆนะครับคือโอเคแหละว่า นักเตะเกมรุกอาจจะมีบาดเจ็บอะไรบ้างนะแต่ผมก็เชื่อว่าจะยังคง rotate แน่นอนในมุมมองของเอริกเทนฮาก ผมว่าเกมนี้ผมเชียร์แมนยูแหละแต่ก็แค่เหนื่อยหน่อยที่จะลุ้นลูกสองนะครับ ส่วน บอลเยอรมันครับมี eintracht frankfurt ไปเยือนอูนิโอนเบอร์ลินอยู่ top four top five ด้วยกันนะครับก็น่าสนใจเลยคือ แฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยแต้มตามอันดับห้าไม่เยอะนะครับส่วนอูนิโอนเนี่ยหลังจากช่วงออกสตาร์ทมาฟอร์มแรงอยู่จ่าฝูงตอนนี้ตกมาเรื่อยๆเพราะว่าขนาดทีมเล็กนะครับผมเกมนี้ผมเชียร์แฟรงก์เฟิร์ตนะเพราะว่าแฟรงก์เฟิร์ตน่าจะสามารถบุกไปเก็บสามแต้มได้ส่วนไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นครับพบกับบาเยิร์นมิวนิกงานนี้เป็นรองเยอะแถมบาเยิร์นก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะบาเยิร์นคือกำลังมั่นใจอ่ะคือแถม ถ้าเขาถ้าเขาโฟกัสกับการทำแต้มหนีดอร์ทมุนด์เนี่ยก็น่าจะทำให้พวกเขาไป อุ่นใจมากขึ้นในเดือนเมษาเพราะว่าเดี๋ยวมีโปรแกรมแชมเปี้ยนส์ลีกเจอกับแมนซิตี้ด้วยไงก็จำเป็นต้องเน้นในลีกก่อนเพราะว่าเกมนี้บาเยิร์นไม่น่าพลาดแล้วก็ตัวเลเวอร์น่าจะไม่ไหวลองไปโฟกัสที่ยูโรปาลีกไหมเพราะว่าก็ยังอยู่ในเส้นทางนะครับ ก็น่าสนใจเหมือนกันนะเลเวอร์คูเซ่นมาเงียบๆแต่ก็เข้าสู่รอบแปดทีมของยูโรปาได้เหมือนกันส่วน อีกสองรายการนะครับอีกสามเลยเพราะว่ามันมีบอลบิ๊กแมตช์เยอะมากนะครับเกาโชเป็นอินเตอร์มิลานเจอยูเวนตุสครับผมว่าเกมสูสีเลยแต่ยูเว่เนี่ย เวลาเล่นเกมเยือนเนี่ยแปลกๆผมว่าผมเชียร์อินเตอร์มิลานดีกว่าน่าจะสามารถชนะแบบบุดหวิดได้นะครับแบบวิวๆว่า หนึ่งศูนย์ หรือว่าสกอร์ไม่ขาดนะครับผมว่าเชียร์ไปที่ อินเตอร์มิลานแล้วกันเนาะส่วนบาร์เซโลนาเจอเรอัลมาดริดนะครับเป็นโคตรพ่อโคตรแม่กลาซิโก้ ของสเปนเขานะครับมาเจอในเวลาที่โคตรเหมาะสมเพราะว่าบาร์ซ่า แต้มนำอยู่ก็จริงแต่มาดริดกำลังมามาดริดกำลังต้องการแต้มคืนผมว่างานนี้บาร์ซ่าเหนื่อยในการเล่นในบ้านเจอมาดริดผมเชียร์มาดริดนะผมเชื่อว่าเบนเซม่ากับวินิสจูเนียร์จะสร้างความแตกต่างได้อีกผมว่าปีนี้มาดริดมันขาขึ้นจริงฟอร์มมันกำลังเข้าขึ้นหม้อเลยแถมเกมรับก็โคตรเหนียวอ่ะเมลิเตาอะไรเงี้ยแม่งเหนียวมากผมเชียร์ไปที่มาดริดนะครับปิดท้ายครับเป็น ปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับจะพบกับ เอ่อแรนส์นะครับซึ่งแรนส์เป็นทีมแรงทีมนึงที่ขึ้นมา top ห้าครับเกมนี้เนี่ยไม่รู้ว่าเรื่องราวของลิโอเนลเมสซี่มันจบหรือยังสัญญาใหม่ยังคลุมเครือ จะมีผลต่อสภาพจิตใจไหมแถมตกรอบยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกด้วยเมสซี่ย้ายมา ก็จริงนะครับคว้าแชมป์ลีกก็จริงคว้าแชมป์นู่นนี่ก็จริงแต่ไม่เคยคว้าแชมป์ยุโรปนะครับก็อาจจะผิดหวังพอสมควรแล้วก็มองหาทีมใหม่แถมอัลฮิลาลแม่งยื่นมาค่าเหนื่อยทั้งสัญญาหกร้อยล้านยูโรเป็นเงินไทยประมาณ สองหมื่น ล้านบาทไอ้เหี้ยมึงมาอยู่เมืองไทยมึงมึงชิลเลยนะครับแต่แต่ก็ไม่รู้เกิดขึ้นหรือเปล่านะก็ผมว่าเกมนี้ผมไม่เชียร์ ปารีเซียงนะผมไปเชียร์แรนส์มากกว่าที่จะยื้อยุดยื้อยุดได้แล้วก็อาจจะมีมองถึงการแพ้ไม่ขาดหรือว่าการเสมอเลยผมเชียร์แรนส์ครับอ่ะประมาณนี้กับบอลยุโรปไปทิ้งท้ายบอลไทยครับวันนี้มีเยอะเลยเป็นบอลที่เตะในกรุงเทพเยอะนะครับมีการท่าเรือมีเทโรแล้วก็มีเขตปทุมธานีแล้วก็มีชลบุรีนะครับก็ชลบุรีเจอราชบุรีผมว่าเกมนี้ผมเชียร์ราชบุรีนะน่าจะไปยันเสมอได้ถึงบ้านเขาแม้ว่าทีมจะค่อนข้างจะกระท่อนกระแท่นอยู่ก็ตามส่วน เอ่อโปลิศเทโรครับพบกับลำปางเกมนี้ถ้าเทโรไม่ชนะก็ไม่รู้จะว่าอะไรแล้วครับส่วนลำปางเองแม้ว่าจะมีโอกาสในการทำแต้มขึ้นมาก็ตามแต่ผมเชื่อว่าเกมนี้ไม่ไหวผมเชียร์เทโรแบบขาดใจเลยส่วน ท่าเรือครับท่าเรือจะพบกับสุโขทัย เอฟ ซี นะครับ น่าสนใจเพราะว่าท่าเรือในบ้านดีก็จริงแต่ เวลาเจอทีมที่แบบว่าขนาดเล็กกว่ามักจะเล่นไม่ค่อยดีอ่ะเกมนี้วัดใจครับผมเชียร์สุโขทัยอาจจะไม่แพ้นะครับแม้ว่าท่าเรือมันจะดูดีมากๆในบ้านก็ตามแถมพอโค้ชโชคเข้ามาทำทีมเนี่ยผลงานดีขึ้นแบบดีขึ้นเลยอ่ะนะครับทั้งที่ก่อนหน้านี้ยังเละอยู่เลยนักเตะก็ชุดเดิมแต่พอโค้ชโชคมาทีมมันดีขึ้นน่ะ แต่ผมก็เชื่อว่าดีขึ้นก็จริงแต่จะไม่ดีขึ้นแบบขาดลอยคือถามว่าชนะไหมชนะแน่เพราะว่าสามแต้มนี้มอบความเป็นของขวัญวันเกิดให้กับคุณนวลพันธ์ล่ำซำเขาจะเกิดวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมก็อยากเอาสามแต้มนี้มอบเป็นของขวัญให้คุณนวลพันธ์นะแต่สกอร์คงไม่ขาดลอยเป็นสามแต้มที่คือจับหน่อยผมเชียร์ไปที่การท่าเรือนะครับส่วน ไอ้ขออภัยสุโขทัยไม่ขาดเพราะว่าดูความเป็นไปได้มันค่อนข้างแรงอาจต้องกินเค้กสามก้อนถึงจะอิ่มมันเยอะไปนะครับแล้วก็ปิดท้ายที่ บี จี ปทุมนะครับพบกับแบงคอกยูไนเต็ดเกมนี้ผมเชียร์แบงคอกขาดใจเพราะว่า บี จี มันตอนนี้สารวันเตี้ยลงนะครับไม่รู้เกิดอะไรขึ้นแฟนบอลก็เริ่มไม่เอาจะไม่เอาแม็กซ์สมิธแล้วครับแล้วก็ ตัวนักตัวโค้ชเองก็เริ่มจะคุมนักเตะยากขึ้นผมว่าเกมนี้เป็นเกมที่แพ้คาบ้านนะครับผมเชียร์ แบงคอกนะครับปิดท้ายบอลทีสองนะกันเนาะแถมในวันนี้บอลจัดเต็มมากนะครับทีสองผมอยากให้เชียร์ทีมนี้ครับอยากให้เชียร์ นครปฐมยูไนเต็ดนะครับน่าจะสามารถบุกไปชนะชัยนาทได้ถึงบ้านและลุ้นเข้ารอบ เพลย์ออฟหรือว่าลุ้นเป็นแชมป์ไปเลยเพราะว่าแต้มตามตราดนิดเดียวผมว่านครปฐมทำได้ผมเชียร์นครปฐมนะครับจากสี่คู่ในวันนี้ของทีสองอ่ะโอเคครบถ้วนแล้วครับอัดแน่นเลยสิบนาทีนี้คือแบบว่าจัดเต็มผมก็มาอยู่กับบรรยากาศของฟุตบอลเด็กนะครับที่เอาพายนะฮะก็อากาศร้อนนิดนึงครับแต่ก็ เร้าใจดีก็ท่านใดที่ติดตามผมอยู่แล้วก็ฝากกดไลค์คลิปนี้แชร์คลิปนี้แชร์ channel นี้ครับหรือว่าท่านใดที่อาจจะเพิ่งแวะเวียนเข้ามาครับผมขออนุญาตเป็นกาเบรียลมาร์ติเนลลี่ครับแอคหน่อยฮะแล้วก็บอกว่า เกมคู่นี้ผมเชียร์ใครดีแล้วก็ลองดูได้ฝากกด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับอ่าโอเคประมาณนี้นะครับผมฝากนะครับผมสวัสดีครับ